สวัสดีครับลุงเนสนะครับผมและตอนนี้นะครับเราก็อยู่กันที่เกม Garena Free Fire นั่นเองนะครับผมและสำหรับค่ำคืนวันนี้ก็มีกิจกรรมเข้ามาใหม่อีกแล้วนั่นเองนะครับก็สำหรับทางด้านของกิจกรรมใหม่ในค่ำคืนวันนี้นะครับผมนี่เลยครับใหม่กางเกงปีกนกเขียวเฟี้ยวกว่าใครได้แล้ววันนี้นะครับผมก็ตั้งแต่วันที่ 23 จนไปถึงวันที่ 9 กรกฎาคม 2566 นั่นเองนะครับผมนี่ วันนี้ลุงเนสนะครับเตรียมเพชรมาแล้วด้วยนะครับผม 100,961 เพชรนะครับผมก็ก่อนที่จะไปดูลุงเนสสุ่มกันนะครับผมในกิจกรรมกางเกงปีกนกเขียวนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ลุงเนสด้วยนะครับผมใครกดแล้วก็เดี๋ยวเราไปเจอกันที่หน้ากิจกรรมกันเลยดีกว่านะครับผม โอเคทุกคนครับตอนนี้เราก็อยู่กันที่หน้ากิจกรรมแล้วนะครับผมก็สำหรับกิจกรรมกางเกงปีกนกเขียวนะครับผมจะมาในรูปแบบของโทเค็นนะครับผมนี่สุ่มหาโทเค็น5โทเค็นนะครับผมก็รับไปเลยนะครับผมสำหรับกางเกงปีกนกสีเขียวนั่นเองนะครับผม4โทเค็นนี้จะได้เป็นกางเกงของผู้หญิงนะแล้วก็5โทเค็นนี้จะเป็น กางเกงของผู้ชายนั่นเองนะครับโอเคใครพร้อมที่จะดูลุงเนสสุ่มแล้วนะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ลุงเนสด้วยนะครับผมมาเดี๋ยวลุงเนสจะสุ่มให้ดูนะครับ10หมุนเฮ้ยตรงนี้มีลดราคาด้วยทุกคนนี่ ลดราคาไปเลยนะครับ10หมุน50เพชรไปเลยฮะ มาเฮ้ยมีการันตีด้วยทุกคน เฮ้ย มา1โทเค็นครับ มา1โทเค็น ปืบเข้าไปนะครับผม แล้วก็ครั้งแรกนะครับผม50โทเค็นนะทุกคน แล้วก็ครั้งต่อไปก็172เอ้ย179เพชรนะ อย่าลืมนับโทเค็นเอ้ยนับเพชรให้ลุงเนสด้วยนะครับผมว่าลุงเนสใช้ไปกี่เพชรแล้วนะทุกคน มาเอามา2โทเค็นแล้วนะทุกคน2โทเค็นละเสียไปประมาณ200กว่าเพชรนะครับไปครับครั้งที่3ครับ มาไหมไม่มาวะ ก็สำหรับไอเทมที่เราสุ่มได้มานะครับเราสามารถนำมาย่อยได้ด้วยนะทุกคนนี่ โอ้นี่เป็นเสื้ออะไรวะเสื้อบอล7วัน <laughs> มีด้วยเหรอเสื้อบอลเช่าโอเคนี่เราสามารถย่อยได้ด้วยนะทุกคนปั๊บเข้าไป เยเค โอเคนะครับเขาประมาณนี้นะครับแต่ว่าลุงนี้จะไม่ขอย่อยก่อนนะทุกคนขอสุ่มแบบเสียเพชรก่อนแล้วกันใช้เพชรก่อน179เพชรครั้งที่2นะครับ ครั้งแรก50เพชรนะทุกคนจำไว้ด้วยนะครับ3ครั้งละครั้งที่4ครับไปฮะ โอ้โหโทเค็นออกยากว่ะ น้องๆคนไหนที่สุ่มกิจกรรมนี้แล้วนะครับผมใช้กันไปคนละกี่เพชรนะครับผมก็อย่าลืมคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ด้วยนะครับเดี๋ยวลุงเนสจะมาอ่านว่าใครเสียเยอะสุดนะครับผมใครแบบใช้เพชรไปมากที่สุดนั่นเองนะครับใครเสียน้อยๆก็ เม้นขิงกันหน่อยแล้วกันนะครับ ลุงเนสจะไปกดใจให้ จะไปกดไลค์ให้คอมเมนต์นะครับ ไม่ได้ ครั้งที่เท่าไหร่วะครั้งที่5ป่ะ โอ้โห ก็ยังไม่ออกนะครับ อีก3โทเค็นนะทุกคนคิดดูดิตอนนี้สุ่มไป179 6ครั้งละ โดยประมาณ ถ้าตรงนี้จำผิดก็ขอไปด้วย นะไม่นับ50เพชรครั้งแรกนะทุกคน179ครั้งที่7อ่ะมาครับ อีก1โทเค็นครับผมโทเค็นที่3มาแล้วนี่ ก็ของรางวัลนะครับผมมันจะอยู่ด้านข้างตรงนี้ด้วยนะทุกคนเห็นไหม ด้านขวาตรงนี้นะครับก็จะมีในส่วนของตัว Diamond Royal นะครับผมเคียวแล้วก็อันนี้เป็นอะไรไม่รู้นะผมไม่แน่ใจเอากดรับไปแล้วด้วยนะครับไม่เป็นไรแล้วก็4 5อันที่4อันที่5นะครับผมก็จะเป็นกางเกงปีกนกของผู้หญิงแล้วก็ของผู้ชายนั่นเองนะครับมา ขอย่อยเลยแล้วกันถ้างั้น มาไหมแต่ว่าในตู้นี้มันมีการันตีนะทุกคน เอา ใช้ไปหมุนไปกี่ครั้งแล้วทุกคนจำไม่ได้ละ ใครนับอยู่ก็คอมเมนต์ด้วยแล้วกันนะครับผมว่าลุงเนสใช้ไปกี่เพชรแล้วนะครับ ไปไม่รู้อะจำไม่ได้แล้วนะครับสุ่มเลยแล้วกัน ครั้งที่8ป่ะถ้าจำไม่ผิดนะครับได้บัตรสร้างห้องด้วยนะครับบัตรสร้างห้องก็เยอะเหลือเกินนะครับ ปึ๊บเข้าไปอันที่4อันที่5นี่น่าจะ หนักหน่วงอยู่ โอ้โห ไปครับ ครั้งที่10 10ไหมไม่รู้อะ ถ้า10ครั้งก็1,790เพชรแล้วนะทุกคนตอนนี้ แล้วก็ย่อยครับ สุ่มไปย่อยไปครับ สุ่มไป มาแล้วครับผมกางเกงปีกนกผู้หญิงฮะ เรียบร้อยมาแล้วนะครับกางเกงปีกนก นี่ได้แล้วนะครับ คราวนี้นะครับเราขาดปีกนกผู้ชาย นะฮะ ใครที่ดูมาถึงตอนนี้แล้วนะครับผมยังไม่ได้กดไลค์ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ลุงเนสด้วยนะครับผมเป็นกำลังใจให้ลุงเนสกันหน่อยนะครับลุงเนสจะได้มาทำคลิปบ่อยๆนั่นเองนะครับผมมาดูมา ครั้งที่เท่าไหร่แล้วไม่รู้นะครับ ปึ๊บ ใครรู้ว่าลุงเนสเสียไปกี่เพชรก็คอมเมนต์หน่อยแล้วกัน ปึ๊บอันที่5นี่แหละผมว่าน่าจะหนักอยู่ ปึ๊บ ย่อย ไม่มา ย่อยก็ไม่ออกย่อยอีก มาไหม ไม่มาครับ ตอนนี้ได้ของผู้หญิงมาแล้วนะ อย่าลืมไลค์แชร์กันเยอะๆนะครับผมอ่ะลองสุ่มแบบ5ครั้งเดียวดูดิ ไม่ออก คุณได้ใช้ไปกี่เพชรแล้วทุกคน ไปครับ มาไหม คือเอาจริงๆนะคือผมพูดตรงๆเลยนะครับผมท่านผู้ชม คือ กางเกงเนี่ย สีนี้ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะสีเดิมๆอ่ะสวยดีอยู่แล้วนะครับผมสีฟ้าอย่างเงี้ย สีแบบ สี standard ของมันอ่ะ นั่นแหละสีแรกของมันอ่ะสวยที่สุดแล้วนะครับผม พอมาเป็นสีอื่นเนี่ยผมว่าไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ใครมีความคิดเห็นอย่างไรกับกางเกงปีกนกนะครับก็ คอมเมนต์ ไว้ใต้คลิปนี้เลยนะครับผมใครชอบสีไหนนะครับผมคอมเมนต์ไว้เลยนะครับ เดี๋ยวไปดูนะครับว่าใครชอบสีอะไรกันบ้าง แต่ผมอ่ะชอบสีเดิมๆอยู่แล้วนะครับสีฟ้าสีขาวก็สวยนะครับสีแดงก็ได้อยู่สีเหลืองก็โอเค แต่ว่าชอบที่สุดก็คือสีฟ้า ก็แต่ว่าตอนเนี้ยคือ อันที่5โทเค็นอันที่5มันยังไม่ยอมออกนะครับผมคุณดู เนี่ย ไม่มาครับ ตู้มีการันตีแต่ไม่ออกการันตีให้วะ ปึ๊บ ย่อยก็ไม่ออกนะครับ ย่อย ย่อยแล้วย่อย ย่อยอีก ไม่ออกเว้ยไป ไม่ยอมมาเว้ย ใครสุ่มแล้วเสียไปกี่เพชรนะครับผมคอมเมนต์ไว้เลยนะครับจะไปดูหน่อยว่าใครเสียมากกว่าผมไหม มีบ้างไหมหรือว่าเสียน้อยกว่าผมเนี่ยมีบ้างไหมใต้คอมเมนต์ เดี๋ยวนี้เลยนะครับอยากรู้ โอ้โหดูดิเนี่ย ไปประมาณ เมื่อกี้100,600 เอ้ย100,961เพชรใช่ปะ เสียไปประมาณเท่าไหร่วะ 3,000 แล้วทุกคน 3,000 เพชร ประมาณนะ 3,000 เพชรโดยประมาณนะครับ 3,000 กว่าแล้วนี่ โอ้โห ไม่มา 3,000 โดยประมาณยังไม่ออกนะครับผมทุกคน ตายแบบนี้ อย่าลืมไลค์แชร์กันด้วยนะครับผมคนดูนะครับเป็นกำลังใจให้กันหน่อย เสียเพชรเยอะอีกแล้วนะครับผมคลิปนี้ปึ้งกดทิ้งก็ไม่ออกเอามาดิลองดูดิมา กี่เพชรมา ลองดูดิ ไม่ยอมออกว่ะเฮ้ย โห มาย่อยครับ มาไหม โอ้โหเดี๋ยวมาผมรู้แล้ว ผมต้องใช้สูตรก่อนนะครับรับของก่อน นี่เคียวนะทุกคน กางเกงปีกนกนะครับรับก่อนละกันนะครับผมปึ๊บ แล้วก็ย่อยฮะ โอ้โห ไม่มา ขนาดรับของแล้วก็ยังไม่มา อีกอันเดียวตอนนี้ก็จะเข้าสู่4,000 เพชรแล้ว นะครับ โดยประมาณ น้องๆคนไหนที่สุ่มแล้วนะครับกิจกรรมนี้นะหรือยังไม่ได้สุ่มนะครับมาดูคลิปนี้ก่อนนะครับ ค่อยตัดสินใจนะครับว่าจะเติมสุ่มดีหรือเปล่านะครับผมก็ดูเอานะครับว่า มันเสียเยอะหรือเปล่านะครับผมสำหรับกิจกรรมปีกนกกางเกงปีกนกสีเขียวนะครับ ก็เนี่ย ประมาณ 4-5,000 ละ 4-5,000 เพชรแล้วนะคนดู ย่อยมาไหม โอ้โหผมว่า ผมเจ็บแน่คลิปนี้ เจ็บแน่นอน โอ้โห ไม่มา แต่ผมสุ่มสุดอ่ะเอาหมดตู้อ่ะ เอาให้ได้กางเกงนู่นอ่ะกางเกงผู้ชายเลย ดูดิ ดูมาถึงตอนนี้แล้วใครยังไม่ได้กดไลค์อย่าลืมกดไลค์ให้ ลุงเนสด้วยนะคนดูนะ โอ้โหไปเยอะแล้วนะครับตอนนี้เพชรไปแล้วนะครับถลุงเพชร เรามาถลุงเพชรกันนะครับผมคลิปนี้ ไม่มา อ่ะ โอเคทำไงทุกคนมีสูตรไหมคนดูมีสูตรปะ ดีก่อนดีก่อนปึ๊บ เข้ามาใหม่ ปาบเข้าไปลองสุ่มดูนะครับ ตอนนี้ประมาณ 5,000 เพชรแล้วนะทุกคน 5,000 เพชรแล้วนะครับใครที่จะสุ่มกางเกงปีกนกเขียวคิดดูดีๆ นะครับ คิดดูดีๆก่อนนะ มา รีปุ๊บมาปั๊บนะครับผม เรียบร้อยครับผมโทเค็นชิ้นสุดท้ายนะครับ ก็หมดไปประมาณ 5,000 เพชรนั่นแหละ 5,000 กว่าเพชรนะครับผมประมาณนี้ ที่เหลือก็ ไม่เอาแล้วมั้งเนาะเอาอะไรดีอะ ย่อยไปให้หมดเลยได้ไหมสุ่มไปให้หมดเลยนะครับ โอเค ไม่รู้จะเอาไว้ทำหำอะไรแล้วนะครับ ไป แล้วก็ที่เหลือก็ปุ๊บส่งไปห้องแต่งตัวนะฮะ เท่านี้นะครับผมแล้วก็กดรับเลยแล้วกันนะครับผมสำหรับกางเกงปีกนกผู้ชายนั่นเองนะครับเรียบร้อยได้มาแล้วนะครับผมสำหรับกางเกงปีกนกชายนั่นเองนะครับผมปึ๊บเข้าไป แล้วก็กดสวมใส่นะครับโอเคเดี๋ยวเราออกไปดูกันที่หน้าล็อบบี้กันเลยดีกว่านะครับผมว่ากางเกงปีกนกสีเขียวของผู้หญิงและของผู้ชายจะสวยงามสักขนาดไหนนั่นเองนะครับ โอเคทุกคนครับตอนนี้เราอยู่กันที่หน้าล็อบบี้นะครับผมแล้วก็นี่เลยนะครับกางเกงปีกนกของ ผู้ชายนั่นเองนะครับผมส่วนของผู้หญิงก็ ผู้หญิงเหรอปึ๊บ ผู้หญิงผู้หญิง
Friends are the family you choose.
เดี๋ยวลองใส่ของผู้หญิงให้ดูนะครับผม ปึ๊บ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 อยู่ไหนเนาะ นี่ อันนี้ก็คือของผู้หญิงนะครับของผู้หญิงอ่ะผมว่าใส่สวยอยู่นะครับแต่ว่า ของผู้ชายไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับ เนี่ยไม่ค่อยสวยนะมันสว่างสว่างไงไม่รู้นะครับถ้าเทียบกับ สีก่อนๆหน้านี้นะครับผมก็ สีนี้ไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับใครมีความคิดเห็นอย่างไรสำหรับกางเกงปีกนกนะครับผมสีนี้ก็อย่าลืมคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ด้วยแล้วกันนะครับผมใครชอบสีอะไรก็คอมเมนต์ไว้เลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าใครชอบสีอะไรกันบ้างนะครับผมใต้คอมเมนต์นี้เลยนะครับแล้วก็ก่อนจากกันนะครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ลุงเนสด้วยนะครับผมแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ฝันดี
เข้าร่วมสมรภูมิเพื่อเป็นตำนาน
ท่านผู้ชมทุกคนนะครับสวัสดีครับ